โรงเรียนพนมอดุลนะคะก็อันนี้ก็จะฝึกงานสถานที่ละหนึ่งสัปดาห์แต่ตอนนี้ไม่ใช่มาฝึกงานที่เกาะแก้วหนึ่งปี
ลองลอง
เมื่ออยู่กับกับคณะครูกับชุมชนนะคะ
อ่าลองขยายใส่อาจารย์หน้าจอ
ว่าในหนึ่งปีที่เรามาทำงานที่นี่
อืม
เราจะพัฒนาอะไรเขาตั้ง
หารไหม
ใช้มือขวาอย่างเดียวไม่มือซ้ายช่วยแล้วมันจะไม่นิ่ง
โปรแกรมมาให้เราสี่ด้าน หนึ่งด้านครูสองนักเรียนสามตัวดิฉันเองสี่สถานศึกษา ในเรื่องสี่เรื่องนี้นะคะเราต้องมีการพัฒนา สมมุติว่าอย่างท่านผอ.เจเลทำไว้สวยแค่นี้ รออ่าผอ.มาใหม่จะต้องมีการก้าวหน้า แม้กระทั่งผลโอเน็ตนะคะเรื่องสำคัญมากเลย ที่เมื่อเช้าท่านรองคมสันมาพูดนะคะก็คือหมายความว่า
สายสายแล้วจะเจอคนอื่นสาย
อยากให้เรา
สายเพื่อจะไปเจอหน้าคนอื่น
กระตุ้นในเรื่องของผลผลสมิธ ก็คือโอเน็ตแต่โดยโดยปกติแล้วเราก็ทำกันอยู่แล้วนะคะแต่ก็บอกว่า
กระทรวงความภาวะ
อยู่
เราจะต้องมีการพัฒนา
เน้นหน้าใครซูมมา
แต่พัฒนาของเขาก็ตั้งไว้ว่าร้อยละห้าใช่ไหมคะก็ไม่ไม่จำเป็นก็คือขึ้นจุดศูนย์หนึ่งหรือขึ้นจุดหนึ่งอะไรนี่ก็คือว่า
ถ้ามือสั่นถ้ามือสั่นต้องพักสีแดงไว้ก่อน
เรามีการพัฒนา แล้วเดี๋ยวคุณครูบอกว่าโอ้โหผอ.มาอยู่ใหม่จะต้องให้ทำให้ได้ร้อยละห้าตามที่สพท.ตั้งเป้าไม่ใช่นะคะ ก็คือแค่นี้เราก็หืดขึ้นพอแล้วเราทราบภาระงานของคุณครูนะคะโดยเฉพาะอยู่โรงเรียนวัดทับเกวียนไม่ใช่เด็กสามคนในหนึ่งสายชั้นหมายความว่าปหนึ่งมีสามร้อยเท่ากับโรงเรียนเราหนึ่งโรงเรียน
อย่ายากสิคะ ยอดนะคะ แต่งกลอน แต่งกลอนคำขวัญ เป็นเรื่อง เอาเวลาที่ไหนทำ
ดังนั้นในการที่เราจะมาบอกคุณครูว่าอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่
ไหนพอละทำเลยนั่น
เราจะทำงานเราจะบอกตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาใช่ไหมคะว่าเราจะมาทำงานไม่ได้ใช้หลักการบริหารที่เป็นทฤษฎีหรือหลักการอะไรมาทำงานแต่เราจะทำงานที่อยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้อง มีอะไรแนะนำผอ.ได้แนะนำเลยค่ะอะไรที่ผิดพูดได้เลยค่ะยอมรับฟังซึ่งในการทำงานนี้จะรับฟังความคิดเห็นของครูทุกท่าน
ถือเลยนะ
นะคะใช้หลักการมีส่วนร่วมในการบริหารงาน
เดี๋ยวไปล้มใส่
จะถามนะคะว่าตรงนี้ทำอย่างนี้แล้วดีไหมตรงนี้ทำแบบนี้ดีไหมถ้าบอกว่าไม่ดีเราจะไม่ทำ นะคะเพราะว่าท่านอยู่ตรงนี้มาก่อนท่านจะรู้บริบทของโรงเรียนเป็นอย่างดี นะคะซึ่งในการมาทำงานที่นี่ก็เลยบอกนะคะตั้งแต่แรกเหมือนกันว่า มีโอกาสได้เลือก โรงเรียนในเขตสองนี่คะถึงสี่สิบโรงเรียน แต่เลือกวัดเกาะแก้ว หนึ่งสภาพแวดล้อมสวยพี่น้องรู้จักกันดีนะคะแล้วก็ท่านผู้นำชุมชนก็ดีนะคะก็เลยเลือกมาที่นี่และอีกอย่างหนึ่งใกล้บ้านใกล้บ้านเพราะอะไรคะเพราะสุขภาพพ่อแก่แล้วบางทีจำเป็นแบบในหนึ่งสัปดาห์พ่อฟอกไตสองวันแต่ว่าที่บ้านจะดูให้เขารู้ว่าเรามีภาระงาน นะคะอันนี้ในส่วนหนึ่งก็คือ เห็นโรงเรียนที่นี่ มีความพร้อมในทุกด้านหนึ่งคุณครูเข้มแข็ง
อยู่ดีไปได้ เยอะ นะ
ยอมรับนะคะคุณครูเข้มแข็ง อ่ะอย่างเมื่อวานนี้กลับไปใช่ไหมคะตรงนี้ยังไม่มีอะไรพี่จีนแล้วมันจะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้อ่ะกลับมาโอเคชื่นใจมากนะคะซึ่งจริงตรงนี้ยังยังเป็นแค่โต๊ะสี่เหลี่ยมธรรมดาที่เรานั่งคุยกันนะคะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่แอบชื่นชมมานานไม่ใช่เพิ่งจะชื่นชมวันนี้นะคะคือเห็นทีมเวิร์คของโรงเรียนเกาะแก้วเวลาไปทำงานกิจกรรมวิชาการใช่ไหมคะ โรงเรียนอย่างเขตคุณภาพพนมสามของอำเภอพนม ยังแค่โรงเรียนวัดตะเกียนทำโรงเรียนเดียวโรงเรียนอื่นเขาก็ไม่ค่อยได้ไป แต่เกาะแก้วนี่เราไปเราไปฮึบทั้งทั้งอำเภอราชสารใช่ไหมคะก็แกแอบเห็นการทำงานในส่วนนี้มาหลายปีเพราะว่าอยู่อยู่ฝ่ายวิชาการบางที ไปทำงานเต็นท์นะคะก็
ถ้าแบบนี้อาจจะไม่เห็นหน้าคนก็ต้องพักพักในการกดกดพับชั่วคราว
วิชาการเอาไปวางแต่ปีนี้นะคะ